โพสต์ล่าสุดไอจี ไอซ์ ปรีชญา น่าเป็นห่วงมากหลังชีพจรเต้นอ่อนหามเข้า ICU เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จัก ไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร นักแสดงชาวไทย มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง I Fine Thank you Love You และล่าสุดก็ทำเอาชาวเน็ตเป็นห่วง และต่างส่งกำลังใจเมื่อนางเอกดังอย่าง ไอซ์ ปรีชญา เมื่อช่วงค่ำของวันนี้ วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 รายงานข่าวด่วนแจ้งว่า คุณแม่บังออนของนางเอกสาว ขึ้นไปพบลูกสาวนอนหมดสติอยู่ภายในห้องนอน จึงรีบสำรวจตามตัวลูกสาวพบว่าชีพจรเต้นอ่อน เรียกไม่รู้สึกตัวจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน และยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์ล่าสุดนักแสดงดังอย่าง ไอซ์ ปรีชญา น่าเป็นห่วงมาก หลังชีพจรเต้นอ่อนหามตัวเข้า ICU โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์ภาพผ่าน IG Story ล่าสุด พร้อมระบุแคปชั่นว่า แก้ช้ำ และเขียนข้อความตั้งคำถามแนบด้วยว่า แก้ช้ำในไหมใช่หรือไม่ ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นต่างอดเป็นห่วงไม่ได้ และคาดเดาเจ้าตัวกำลังมีปัญหาความรักแฟนหนุ่ม หรือไม่